สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Wannaphorn Boonmen คณะสังคมศาสตร์ สาขาพัฒนาสังคมค่ะ ธุรกิจที่ดิฉันเลือกนะคะ คือเลือกธุรกิจเช่าเสื้อผ้าค่ะ แรงจูงใจในการทำนะคะ คือเป็นคนชอบแต่งตัวค่ะ แล้วก็มีแบบการสไตล์การแต่งตัวที่อัปเดตใหม่อยู่เสมอ มองว่าเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้แบบต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้าหนึ่งตัวนี่สามารถปล่อยเช่าได้หลายรอบค่ะ แนวคิดจิตวิทยาที่ใช้นะคะ คือการเกิดจิตสาธารณะค่ะ คือ 1 เติมเต็มความต้องการให้ตัวเอง 2 คือแบ่งปันความดีงามให้คนอื่น คือเกิดความพึงพอใจทันทีที่ได้เช่าเสื้อผ้าจากทางร้านเราค่ะ 3 คำนึงถึงประโยชน์แก่สังคม คือเราจะลดปัญหาสิ่งแวดล้อมจากขยะเสื้อผ้าที่เราใช้แล้วทิ้งภายในหนึ่งครั้งค่ะ เป็นธุรกิจสังคมอย่างไร คือเป็นธุรกิจที่ลดการบริโภคเกินความจำเป็นค่ะ ผู้หญิงส่วนใหญ่มักซื้อเสื้อผ้าใหม่เพื่อออกงานแค่ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งค่ะ ช่วยลดปัญหาขยะจากเสื้อผ้า ตระหนักถึงเรื่องแฟชั่นหมุนเวียนค่ะ ทำให้เสื้อผ้าที่เราใช้เนี่ยเกิดประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ แล้วก็ธุรกิจการเช่าเสื้อผ้าของหนูนะคะ หนูจะเริ่มพูดถึงเรื่อง BMC เลยนะคะ ช่องแรกคือกลุ่มลูกค้านะคะ กลุ่มเป้าหมายของเราคือนักศึกษาวัยรุ่นทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะ ที่ต้องการเสื้อผ้าออกงานหรือว่าใส่เที่ยว ใส่ไปถ่ายรูปเที่ยวคาเฟ่ เจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวค่ะ กลุ่มสายแฟชั่นอินฟลูเอนเซอร์ที่ถ่ายคอนเทนต์ค่ะ กลุ่มบุคคลที่ต้องการอัปเดตแฟชั่นใหม่ๆตามเทรนด์อยู่เสมอค่ะ 2 เลยคุณค่าของสินค้านะคะ ลดขยะค่ะ และช่วยให้ลูกค้าเป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นยั่งยืนค่ะ ไม่ต้องซื้อเพื่อการใส่ครั้งเดียวมีตัวเลือกที่หลากหลาย บริการดูแลทำความสะอาดก่อนส่งลูกค้า ใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อแบบอย่างดีค่ะ 3 เลยช่องทางการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะคะโซเชียลมีเดียค่ะ Facebook Instagram แล้วก็รับเองได้ที่ร้านและมีบริการส่งถึงบ้านและแวกใกล้เคียงค่ะ จัดส่งและรับคืนสินค้าที่บริษัทขนส่งค่ะ 4 เลย ความสัมพันธ์กับกลุ่มเป้าหมายนะคะ คือโปรแกรมสะสมแต้มค่ะ เช่าครบ 3 ครั้งเช่าฟรีได้ 1 ชุดค่ะ โพสต์ลงโซเชียล แท็กชื่อร้านเพื่อรับส่วนลดค่ะ 5 รายรับนะคะ รายได้หลักของทางร้านคือ จะมีค่าบริการเช่าต่อครั้งค่ะ ค่าประกัน แล้วก็ค่ามัดจำเสื้อผ้าที่ลูกค้า ถ้าลูกค้าทำเสื้อผ้าขาด เราก็สามารถเรียกค่าประกันได้ค่ะ การขายเสื้อผ้าที่ผ่านการเช่ามาสักระยะหนึ่งมาขายเป็นเสื้อผ้ามือสองเพื่อเกิดรายได้อีกค่ะ รายได้หลักก็จะประมาณกำไรก็ประมาณ 10,000 ค่ะ เช่า 40 ชุดต่อเดือนนะคะ คืนทุนในประมาณ 4-5 เดือนค่ะ 6 คือทรัพยากรหลักคลังสินค้านะคะ ระบบออนไลน์สำหรับการจองและการคืนเสื้อผ้าค่ะ ทีมดูแลเสื้อผ้าแล้วก็จัดส่งเสื้อผ้าค่ะ 7 ภารกิจหลัก ภารกิจกิจกรรมหลักของเรานะคะ คืออัปเดตเสื้อผ้าใหม่ให้ตรงตามเทรนด์ค่ะ สร้างคอนเทนต์ดึงดูดลูกค้าค่ะ บริหารจัดการระบบเช่าแล้วก็คืนสินค้าค่ะ 8 พันธมิตรของเรานะคะ คือ 1 แพลตฟอร์ม Facebook IG ค่ะ สร้างสตูดิโอถ่ายสินค้าค่ะ บริษัทขนส่งเพื่อการจัดส่งและก็คืนสินค้าค่ะ ร้านซักรีดทำความสะอาดค่ะ ซัพพลายเออร์เสื้อผ้าแบรนด์เสื้อผ้า แล้วก็ดีไซเนอร์ผู้จัดการร้านด้วยค่ะ ช่องที่ 9 คือ ต้นทุนนะคะ รายจ่ายต้นทุนของเราก็จะมีต้นทุนของเสื้อผ้า ค่าจัดส่ง แล้วก็รับคืนสินค้าค่ะ ค่าทำความสะอาดค่ะ ค่าจ้างนักการตลาดออนไลน์ค่ะ ซัพพลายเออร์ของเรา แล้วก็แบรนด์เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็เงินค่าผู้จัดการร้านค่ะ งบประมาณประมาณ 8,000 ถึง 12,000 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ